อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ <laughs> อยู่ห่างๆกันนะลูกหลานนะอยู่ห้องศาลาอยู่ห้องละคน พอเราอยู่น้อยมาน้อยคนเลยวะ อยู่ห้องละคนละคนเลยวะ <coughs> หลวงพ่อจะบอกเป็นภาษาบ้านเฮา <coughs> ให้ลูกหลานฟัง เพื่อจำง่ายๆเมื่อนี้เป็นวันจันทร์ ที่30 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 เมื่อนี้เป็นวันแรม7 ค่ำนะลูกหลานเมื่ออื่น8 ค่ำเนอะ เมื่ออื่นเป็นวันพระ8 ค่ำเป็นวันรักษาศีลของพวกเฮา เตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมความพร้อมมืออื่นนะ เป็นวันแรม7 ค่ำแต่วันพระหนานะบัดนี้หนาไปอีกมันไป แปลว่าเดือนเก้าดับ เป็นวันสำคัญ ในภาคอีสานของเฮา เป็นวันทำบุญ อุทิศส่วนกุศลคือกันครับ วันของจีนที่วันไหว้เจ้าลักษณะอย่างสนะ วันไหว้เจ้านะแต่ทางอีสานของเฮาเนะข้าวประดับดิน เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อบรรพชนต่อผู้มีอุปการะคุณ สำหรับพวกเฮาท่านทั้งหลายเดือนเก้าดับนะ เดือน10 เพ็ญอีกเป็นวันฉลากพัดแต่ไหน ต่อกันอีกวันพระใหญ่2 วันพระนะ อันนี้ก็แจ้งข่าวบอกข่าวไว้ล่วงหน้า <coughs> สำหรับพวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน และเองอย่างหนึ่ง <coughs> เมื่อนี้หลวงพ่อเองก็อยากจะเตือน พวกผู้สูงวัยผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ ทราบข่าวว่าเมื่อเอิญน่ะ วันอังคารนะเมื่อนี้เป็นวันจันทร์นะวันอังคาร จะมีการฉีดยาสำหรับผู้สูงวัยผู้สูงอายุ ผู้ใดมีพ่อมีแม่อายุ60กว่าขึ้นไปนะ ยังไม่ได้ฉีดยา เอาไปนะไปฉีดที่ว่าการอำเภอเมื่อเอิญ เขาเตรียมพร้อมไว้ ตามไม่จริงพวกผู้เฒ่าผู้แก่นะลูกหลานเนี่ย บอกว่าผู้เฒ่าบ่ได้ไปไสดอกอยู่กับบ้านกับเพื่อน บ่ได้ไปไส แต่อย่าลืมนะลูกหลาน ลูกหลานเนี่ยออกไปข้างนอก ไปนู่นไปนี่กลับมา แต่สำหรับลูกหลานเนี่ยบ่เป็นหยังติดก็บ่เป็นหยังเพราะ ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ แต่พอมาติดผู้เฒ่านั้นตายเลยได้บาดเนี่ยเพราะนั้นพวกเข้าท่าน หลักผู้เฒ่ารักพ่อรักแม่อยู่พาผู้เฒ่าไปฉีดยาเนอะมืออื่นเนอะ จังในภาพไปฉีดยากันเอาไว้ซะก่อนกันไว้ดีกว่า เพราะว่าผู้เฒ่าเนี่ยติดแต่ตายเลยนะ <coughs> มันจะแล่นลงปอด พ่อเป็นหวัดเท่านั้นนะหายใจพอออกก็แม่นละผู้เฒ่านะ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายให้ใส่ใจนะมืออื่น พาผู้เฒ่าไปฉีดยา ขนาดตู้ขา <coughs> อายุจะ80กว่าจะ90ผู้เฒ่ากันมาฉีดยาได้ มาฉีดยาซิโนฟาร์มเมื่อกี้เนี่ย ก็บอกเป็นอย่างหรอก นั่นแหละ ผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อ <coughs> ในเขตอำเภอนายูง ทั้งหมดนะ ก็ไป รวมกันเอาผู้เฒ่าผู้แก่มาฉีดยา แล้วก็ผู้ที่ติดตามไปเองนะผู้ติดตามเขาก็ฉีดให้เองนะ พอที่ <coughs> ผู้ติดตาม <coughs> ผู้อยู่ไกลผู้เฒ่าผู้แก่นะ ผู้อยู่ไกลชิดผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ฉีดให้อีกคือกัน แต่ว่าเมื่อนี้ฟังข่าวว่า เขาจะฉีดเข็มสองนะมื่อนี้นะอันนี้ก็ให้ฟังเอาไว้ผู้ใดยังมาฉีด เข็มแรกแล้วก็ ให้ฟังเบิ่งเมื่อนี้เขาจะเกียดฉีดเข็มสองให้อีก เสร็จเข็มสองก็แปลว่าจบละ คันว่าเขาบ่มั่นใจเขาจะ อันนั้นก็เป็นอดิเรกไปละบัดเนี่ยเข็มที่สามเนี่ยเป็นของส่วนเกินไปละบัดเนี่ย <coughs> อาจจะมีเข็มที่สามนะ แต่ <coughs> สำหรับสองเข็มเนี่ยก็น่าจะเพียงพอละสำหรับพวกเฮ้านะ แต่สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะ ลูกหลานทั้งหลายอย่า ชะล่าใจนะลูกหลานนะ เพราะผู้เฒ่าผู้แก่ถึง ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าได้ไปไสอยู่บ้านแต่อย่าลืมลูกหลาน ไปในที่อื่น ไปในสถานที่ต่างๆมันติดอาจจะติดมาแต่มาติดคนหนุ่มบ่เป็นหยัง ติดคนหนุ่มเพราะว่าธาตุขันธ์ของเขายังแข็งแรงอยู่ เขาปกป้องได้ แต่เอามาติดผู้เฒ่าเนี่ย ตายไปไว้ได้ หลวงพ่อได้ยินมาแล้วทั้งศรัทธาญาติโยมทั้งกรุงเทพนะทั้งที่สองตายายบ่ได้ไปไสอยู่ในบ้านบ่ต้องฉีดก็ได้ดอก เพราะเฮา บ่ได้ออกไปไส อย่าลืมด้วยบ้าน คนใช้คนทำอาหารมาให้ บางที่สั่งอาหารมามันติดอยู่ในอาหารนะ มันติดมากับถุงอาหารนะ โควิดนะติดอยู่ในกระมัน พอมาหอดจับผู้เฒ่าจับเท่านั้นนะก็ติดเลยบ้าน พอติดขึ้นมาก็แม่น่าตายหลายคนนะได้ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ยินแต่บ่ตนกตกใจหรอก แต่ก็ควรจะกันไว้ดีกว่านะ ถ้าหากว่าบ่กันไว้นะ เดี๋ยวเขาจะตำหนิได้เอ๊ะเป็นอย่างเจ้า ลูกหลานทั้งหลายเป็นอย่างบ่เอาผู้เฒ่ามาฉีดยา ตามไม่จริงน่าจะมาฉีดยาไว้ เป็นอย่างไรเจ้ายังบ่เอามาฉีดผู้เฒ่าผู้แก่น่าจะมาฉีดกันไว้ได้ดีได้ เขาก็จะตำหนิลูกหลานของเฮา ลูกหลานของเฮาบ่ใส่ใจผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ผู้จะให้ผู้เฒ่าไปฉีดผู้เฒ่าก็บ่อยากฉีดแล้ว แต่เฮาลูกหลานนะก็ต้องบอก จุดประสงค์เป็นจังไร เอาความหลวงพ่อไปบอกให้ฟังก็ได้ หลวงพ่อว่าผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายเนอะ ควรจะไปฉีดกันไว้ก็ดีหลวงพ่อก็ว่าอย่างนั้นนะ แล้วมื้ออื่นนะลูกหลานนะเป็นวันอังคาร ฉีดอยู่ที่ว่าการอำเภอนะ อันนี้ก็เล่าเกล่าว ให้ลูกหลานในท้องถิ่นของพวกเฮาให้ได้รับรู้รับทราบนะ ก็ว่าฟังเมืองยาหลายอยู่ได้ล่ะเขามาหลายอยู่สำหรับฉีดผู้เฒ่านะ มื้ออื่น เมื่อนี้เป็นมื้ออื่นเป็นวันพระ8 ค่ำเป็นวันปฏิบัติธรรม ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ ลูกหลานน้องนุงตลอดถึงพี่น้องศรัทธาญาติโยม ถึงอย่างไรก็ตาม โรคภัยไข้เจ็บนั้นมันมาเยือนมันโมเมนต์มาเยือนเพื่ออย่างได้ แก่เกิดแก่เจ็บ แก่เนี่ยเฮาบ่เห็นมันแก่ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยไป เด็กเข็มวินาทีไปเขายังเห็นมันได้ความแก่ไอ้ความ การเดิน ของนาฬิกา แต่ความแก่ของเฮาเนี่ย บ่มีเวลาเราไปแก่ไปทีละเรื่อยน้อยๆน้อยๆ มันยิ่งกว่า เข็มนาฬิกาอีกแก่ทั้งวันแก่ทั้งคืนแก่ปีแก่เดือน ผลในสุดนั่นแหละ พอสิหูจักแล้วโอ้โหขาเนี่ยแก่มากแล้วเว้ย บาดนี้กับแก่ไปหาอย่างแก่ไปหาเจ็บ ทุกคนมีการเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นธรรมชาติ พอแก่เขามากกับปวดแข้งปวดขาขาปวดหลังปวดเอว โรคภัยไข้เจ็บกันลุ่มเหล่าเขามา เพราะ ว่าคนแก่ พอแก่ไปแล้วมันเจ็บแล้วเป็นหยังบัดนี้ ชีวิตของเฮาก็นั่นแหละบ่มีผู้ใดหลอดพ้นไปได้มรณะภัยคือความตาย นี่แหละหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเพิ่นกลัวนะพระพุทธเจ้ากลัวตายนะ เพิ่นจึงบ่มาเกิด เพิ่นเมื่อได้ตรัสรู้แล้วเพิ่นก็แนะนำสั่งสอน หมู่เวไนยสัตว์พี่น้องประชาชนอย่างพวกเฮาเนี่ยพวกเฮายังดื้อด้านอยู่เลย ยังดื้อด้านอยู่ ยังสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮามันไป เอามั่นเอามั่นเอามั่นสู่มั่น ผลที่สุดกันนะ บ่มีผู้ใดสู้ได้หรอก ต่างคนต่างไปมิดจลอยไปเลย พอตายเขาก็จับเขาหีบเขาโล่งจับเขาเม่นไฟเผาแล้วก็มัด บ่มีปากมีเสียง บ่เห็นมันนักการเมืองของพวกเฮา ตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนหลวงพ่อเห็นมาหลายรุ่นนะเด้ ต่อไปพวกลูกหลานก็จะเห็นรุ่นพ่อหลวงพ่อคือกันนั่นแหละ หลวงพ่อโอ้สมัยหลวงพ่อยังอยู่เนี่ยเบาเนี่ยโอ้ เทศนาวาการแนะนำลูกหลานแต่ละมือเนี่ยบอกให้ฟัง บาดในหลวงพ่อในมิตรเจรีนะ มิตรเจรีอย่างนี้ตายนะ ก็คือการกับหลวงตาเฮานะหลวงตามหาบัวนะแต่ละมือเพิ่นก็บอกในออกสถานีวิทยุ โทรทัศน์ แต่ละมือแต่ละเสานะ แต่บาดนี้เป็นยังไงล่ะหลวงตากับมิตรเจรีคือกัน แล้วก็ผู้อื่นๆอีกคือกัน นักการบ้านนักการเมือง ว่ารุ่นไหนต่อรุ่นไหนบอกในเจ้าผ้าเนี่ยนำไหลไฟดับ เป็นผู้เก่งกาจ เก่งกาจสามารถทั้งหมดเป็นผู้เก่งกาจทั้งหมด บาดทางเก็บไปใส่ระบาดเนี่ย <laughs> เก็บเขาฉากหมดแล้วเอาไป คือการกหมอลำโมหมอลำสิ่งนะ อีเกละครนะ พอโดดออกมาจาก ผาม่าน เปิดผาม่านแก้งแจ้งสว่างลั่นดอนพนวะ <laughs> เปิดผาม่านออกมาเราไป ท่านั้นบทท่านี่ขาเป็นเท่าขาเป็นพญาขาเป็นเสนาอำมาตย์ ขาเป็นราชบัณฑิตก็ว่าไปสมมติเจ้าของไป ผลในสุดก็เก็บเข้าไปในฉาก เก็บไปไหนก็เก็บไป ไปกันแล้วไปเลย นี่แหละอันนี้ก็ชีวิตของพวกเฮาเหมือนกับละคร ละครโลกหนึ่งละครเรื่องหนึ่ง แต่ละคนแต่ละคน ผลในสุดนั่นนะเก็บเข้าไปก็เงียบ เพราะนั้นการที่จะออกมาแสดง ลวดไล่ โดดเต้นอะไรอย่างก็ตามนะแสดงออกมาก็ให้ระเวียงระวังไว้ก็ดีขึ้นกันหลวงพ่อว่านะ เพราะว่ามันมีจุดจบของชีวิต ควรจะพูดอะไรออกไปจะทำอะไรออกไป จะพูดอะไรออกไป ต้องคิดดีต้องคิดให้ดีแล้วก็ทำดีต้องทำให้ดีแล้วก็ต้องพูดให้ดี อย่าไปพูดออกไปแล้วปฏิบัติตนบ่ดีแล้ว ขนาดตายไปแล้วเขายังเอามาด่ามาคนมาด่าอีก มาบอกมาวาอีกอย่างพระเทวทัตเนี่ยเขาบ่ได้ปักปั๊มเพิ่นนก พระเทวทัตพอเพิ่นตายไปแล้วเขาก็ยังว่าพระเทวทัตบ่รู้จักบุญคุณ ต่อพระพุทธเจ้านะ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่น ปรินิพพานไปแล้วเพิ่นตายไปแล้ว คนทั้งหลายกันยังยกย่องนับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็น ตัวอย่างที่ดีทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่ดี คนทั้งหลายก็ยังยกย่องนับถือเลื่อมใสเอามาบอกมากล่าว มาถึงหอดพวกเฮ้าท่านทั้งหลายนี่แหละ ความดีกับความชั่วเนี่ย พวกเฮ้าคิดดูก็แล้วกันเพราะนั้นเฮ้าคือกันบานเนี่ย หลวงพ่อเองก็ระวังคือกันนะลูกหลานนะ สิ่งที่มันบ่ดีหลวงพ่อจะบ่เฮ็ดบ่ทำ บ่พูดไปเพื่อกลัวมันจะเป็นประวัติศาสตร์ทั้งความเลวความชั่วมันออกไป อยากจะเป็นประวัติศาสตร์ เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกของหลานของประเทศชาติบ้านเมือง เพื่ออะไรเพราะว่าเฮา ทำแต่ความดี คิดดีทำดีพูดดีพยายาม สิ่งที่มันบ่ดีเฮาจะบ่คิดบ่ทำบ่พูดในสิ่งที่มันบ่ดีนั่น ให้เป็นประวัติศาสตร์ของเจ้าของ บ่แม่นสิ เฮ็ดซัวแสนซัว กินเหล้าเมายาหัวล่าน้ำ แนวมันซัวเฮ็ดมัดทุกแนวลงไปขี่ขโมยโพ้ยโจร เกิดมาจนหาความดีบ่ได้ลงไป บาดหาตายไปแล้วบาดนี้ ถ้ายกอ่านประวัติบาดนี้จักสิเอาความใดมาบอกลงไป พอมันแนวเดียวก็ซัวมัดคู่แนวลงไป การที่ว่าสิซ้ำความซัวมันก็มันจะบ่แม่นแนวอีกคือกันบาดนี้ ตั้งแต่มันเกิดมาไอ้เนี่ยมันซัวอายุสมันมันซัวเฮ็ดซัวจังสันเฮ็ดซัวจังสี่เขาคุกเขาตะล่างจังสัน ผิดลูกผิดเมียเขาจังสันจังสี่กินเหล้าเมายาหัวล่าน้ำหาความรับผิดชอบบ่ได้ไอ้นี่ กันสิอ่านประวัติเข้าไปก็จักที่เท็จจังใดบ่เนาะไป มันก็สิซ้ำสิเติมกันมันโพดบ่เนาะไป พออ่านเข้าไปแล้วก็เอ้ย เมื่อเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาได้เรียนกันได้ศึกษาจากนั้นเขาก็ได้ทำการทำงาน มีขอบมีข้อรับผิดชอบดี แต่ผู้หูประวัติเนี่ย ว้ายมันหาว่าจังได้ มันสู้ให้ก็หมาจะเอาประวัติมาบอก <laughs> ผู้ที่เขียนประวัตินี่ก็โอ้ย ก็สิว่าจะได้จักสิกูก็จะว่าจังไหนมันหูจักว่ามันซัวอย่างละล่ะ กันสิซ้ำสิเติมว่ามันซัวจังซี่มันก็จะประจานกันโพดย่ำลมแล้วมันก็ตายไปแห้งมันก็บ่กลับมาคืนมาอีกหรอก เอาความดีให้มันซะว่าเท่านั้นแหละ เพราะนั่นไหนพวกเข้าท่านทั้งหลาย อย่าไป หาเหตุเนี่ยที่มันซัว พอเหตุแล้วเขาเขียนประวัติเฮายากว่าลงไป เขียนประวัติเฮาจักสิเว้าจะในประวัติของเฮาลงไป คันว่าเขียนประวัติโอ้ยเขียนประวัติเนี่ย ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย เพิ่นมีแต่ประวัติดีๆออกมาเขียนไปว่าเขียนบ่จักจบจักสิ้น อันนั้นแปลว่าคนดี อย่าง นักปราชญ์ ภาษาลิบุตรก็ดีผู้มีนักปราชญ์มาถึงยุคนี้ก็ดี ก็ว่าบรรยาย พระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย บ่มีที่สิ้นสุดเลยเกิด มาชาตินี้บรรยายพระพุทธเจ้าดีจังสันดีจังสี่ตายไปแล้วเกิดขึ้นมาอีกก็บรรยายก็ยังบ่ทันจบ เพราะอะไรเพราะคุณงามความดีของพระพุทธเจ้านี่มากมายจนพรรณนาหาประมาณบ่ได้ว่าไปเพราะคุณงามความดีของพระพุทธเจ้านะเพิ่นช่วย อนุเคราะห์โลก จนพ้นทุกข์ในวัฏสงสารบรรยาย เหลี่ยมใดมุมใดก็มีแต่เหลี่ยมดีมุมดีทั้งหมด เด้ อันนี้ผู้ดีเป็นอย่างนั้นในลูกหลานนะ ขั้นม่วงบดีเนี่ย เขาจะเอามาเว้ามาว่าบัดเนี่ย เขามาเว้ามาว่าถึงจะเป็นตายไปแล้วก็เถอะนะเป็นนักการเมืองโอ้ย นักการเมืองในยุคนั้นสมัยนั้น เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างสี่เนี่ย ถึงอย่างไรก็เป็นประวัติที่บดีคนนั้นไป เขาจะเอาสิ่งที่มันบดีมาบอกคันเขาบอกเฮ็ดดีเนี่ยเขาก็จะเอาความดีมาบอก นี่แหละพวกเฮา คันเขาบอกเฮ็ดซัวเนี่ย มันก็เป็นประวัติศาสตร์ความซัวคือกันในลูกหลาน เพราะนั้นเราควรจะสร้างประวัติศาสตร์คุณงามความดีใส่ตัวของพวกเฮา ถึงจะมาอยู่วัดป่านาคำน้อยแต่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า พอมาอยู่ ในรุ่นนั้นสมัยนั้น มีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกหลานโคก กลุ่มนั้นช่วงนั้น มันก็เป็นประวัติอันดีงามติดตัวของไปน่านเท่านั้น ถ้าว่าเฮาเหตุบ่ดี พอออกไปแล้วแต่ไปอยู่ไสเขาก็นั่นแหละ เหตุมันบ่ดี สิ่งที่มันบ่ดีเขาก็เดาเขาก็บอกเขาก็กล่าวเขาก็ว่า เหตุจังไดมันบ่ดีไป แล้วก็บอกกันซุบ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 ว่ามันบ่ดีไป เพราะนั้นสิ่งที่มันบ่ดีเลย อย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันบ่ดีนั่นให้คิดทำแต่สิ่งที่มันดีๆนะลูกหลานนะ เมื่อนี้หลวงพ่อเว้าแนวความคิดให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาแนวความคิดมุมหนึ่งนะ ตอนนี้ไปรับพรนะแต่นี่นะหลวงพ่อจะให้พรองค์เดียวหลวงมื้อนี้นะ พวกเฮามาบ่หลายคนวะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะถามณิโชติระสูยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา